สวัสดีจ้ะพี่น้อง โอ๊ย อยู่โรงพยาบาลคือเก่าหั่นล่ะค่ะ <laughs> พุ้น นอนถ่ากินข้าว มื้อนี้ก็สิได้ออกแล้วล่ะค่ะ คิดว่า เพราะว่าหมอเพิ่นบอกมื้อวานนี้ เพิ่นว่า ไม่มีอะไรแล้ว พรุ่งนี้น่าจะได้ออกแล้วนะคุณยาย ว่าซั่นว่า จั่งกินจั่งเว้าคือเก่าเด้อค่ะ ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์อีหยังบุ ยายละตีซื้อมาให้ข้อยแต่มื้อวาน ข้อยละบ่มักหม่องเนยอันนี้ล่ะ เพลีย นั่งๆ นอนๆ หลายก็เพลียจ้ะพี่น้อง ผู้เฝ้าก็เพลียเมื่อย ผู้เป็นก็เบื่อเมื่อยคือกัน โรคภัยไข้เจ็บเนาะจ้ะพี่น้อง บ่มีไผอยากเป็น อีแม่ยายลาวเฒ่าแล้ว ลาวเป็นก็ยังว่าถือว่าธรรมดาเนาะ ผู้บ่ทันเฒ่า ผู้บ่ทันเฒ่าเป็น ท้อใจเมื่อยใจเด้จ้ะ ข้อยมานอนเฝ้าลาวผู้เดียว เพราะอิหยัง เพราะว่าเด็กน้อยหมู่นั้นเขาว่าเขาโกน คันแม่นป้าพร แม่ป้าพรอยู่ แม่ป้าพรลงไปกรุงเทพฯพอดี ลาวสิมา ข้อยว่าทาง เจ้าเพิ่งมา บ่ต้องมาก็ได้ สงกรานต์ก็มา ก็แม่ก็ดีขึ้น ไอ้ตนข่อยลาวสิมาเปลี่ยนข่อย บอกจะลึกคึกคักก็นอนโกน ย้านรบกวนอีแม่ ยายละติก็นอนโกนคือกัน เขาสิมานอนแทนข่อยก็ เขาก็ย้านอีแม่หนวกหูนอนโกน ข่อยก็เลยอยู่ผู้เดียว เต้นงอกแงกงอกแงกอยู่ ไปตามอาการ รักษาตามอาการเนาะจ้ะเนาะ ไผเป็นหยังก็ได้ ไคแน่ว่าได้อยู่ห้อง ไคแน่ว่าได้อยู่ห้องอันนี้อยู่ ได้อยู่ห้องแบบว่าส่วนโตแบบพิเศษ จ้า อาหารมา <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ อาหารยายมา ฝากกินกาแฟก่อนแล้ว เตรียมตัวลุกขึ้นกินข้าวแล้วคุณยาย ยามมื้อเช้าเพิ่นสิเป็นข้าวต้มจ้ะ ข้าวต้มซุมื้อซุมื้อก็สิมีไข่มาให้ ไข่ต้มไข่หยัง เป็นอาหารอ่อนๆ ตอนเช้า นี่จ้ะ นี่ ก็สิมีมาให้ นี่อาหาร เปิดออกหอมห้วย หอมกระเทียมเจียว <laughs> หอมกระเทียมเจียว หอมขิงค่ะ มีไข่ต้มมานำ มีนมมาให้กล่องหนึ่ง ดีค่ะ อาหารอ่อนๆ ผู้เฒ่า ข้อยก็กินกาแฟซุมื้อซุมื้อ จักว่ากินเพราะอยากหรือว่าอยากจั่งกินหยังก็บ่ฮู้ กินต้องกินแซ่บ กินว่าเขาว่ากินกาแฟดำจั่งบ่อ้วน ข้อยก็อดกินบ่ได้คือเก่านะจ๊ะ ข้อยกินบ่ได้ดอกกาแฟดำ มันบ่แซ่บค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้อง บ่มีหยังเว้าสู่ฟังว่ามื้อนี้ลักขณาสิได้ออกแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ยายสิได้ออกนะคะ มื้อนี้ค่ะ